สวัสดีครับอยู่กับ ทีมงานหจก ตะกุยจุ๊บครับ ได้กี่คลิปแล้วเสียหมู
สองแล้ว
โอ้สุดจัด จอมพกธนบ วันนี้มาติดตาม ทีมงานครับผม ขับรถผ่านเมื่อกี้ครับเจอเลยรีบมาถ่าย ครับจานฟลุก เปื้อนทั้งรถเปื้อนทั้งคนครับ
พี่น้องชาวทุกท่าน
mu สี่เก้าครับ กับ
ดู
ห้าศูนย์
ไอ้ดินแห้งกันบ้าง หลังจากที่
ในดินแห้ง
มันก็แห้งๆอย่างนี้
อ๋อ
ตรงนี้มันเปียกไงตรงนี้มันก็แห้ง
อ๋อนี่นะดินเปียกตรงนี้ดินเปียกเรียกว่าเชะตรงนี้
นั่นแหละ ไม่ค่อย มันก็มันก็แห้งอยู่แต่มันไม่แห้งจนนี่หรอก เช่นบาแกซองไอ้เมื่อเนอะ แกซองเลย เอง
อย่า
เร่งเลย
เร่งเดินเนาะ
เร่ง
<laughs> ขนาดขนาดห้าศูนย์เกียร์สองช้าๆยังไปไม่รอดเด้ อันนี้สี่เก้าครับเกียร์สองเร็วกว่าห้าศูนย์เยอะครับยังไปรอดครับรอชม
กี่ทูคุณะเลยนะ
<laughs> มาดูครับ
เดี๋ยวมาดูสี่เก้า ไปเกียร์สอง
ลุยครับ อู้ พอหันหลังครับ เกียร์สองครับเนี่ย นี่เกียร์สองรอบน่าจะพันกว่าครับ น่าจะพันห้าแล้วตอนนี้ จำหน้าก็เหยียบแล้วครับ นี่ห้าศูนย์คันบนพิเศษครับ ยกสูงมากครับ เอาเกียร์สามให้ดูหน่อย ใส่เกียร์สามให้ดูหน่อย เกียร์สามเกียร์สาม <laughs> คุย mu สี่เก้านิ่มๆเลยครับ รถใหญ่ใหญ่กว่าห้าศูนย์นะครับ หมดหมดหมด สองไฮครับ ถ้าเทียบกับกับ mu ห้าสิบเจ็ด ก็เร็วกว่าเกียร์หนึ่งของ mu ห้าสิบเจ็ด นิดหนึ่งครับ แต่ว่า mu 49 นี่ งานนางานสวนได้หมดครับ แต่งานขุดมันยกร่องจะยากหน่อยครับ ห้าสิบ นี่คือได้หมดเลยครับ งานสวนก็ได้ครับแต่ว่าไม่ลึก อยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับวันนี้ เมื่อกี้น่าจะลืมเปิดคลิปไป หอนเบาๆครับ ว่าไม่ได้ใช้บูทเยอะครับตัวนี้ บูทก็น่าจะ สิบปอนด์นะครับ อาจจะไม่ถึงสิบครับตัวนี้ เป็นโบของ ช่างชิดครับชิดขอนแก่นช่างชิดขอนแก่นครับ คันนั้นก็เป็นห้าสิบ คงซิ่งการเรตครับตัวนี้ห้าสิบ เดิมๆครับ วันนี้อยู่กับเสียหมูครับเนี่ย เมื่อกี้ลืมไถ ลืมถ่ายตรงดินเปียกนะครับจมเลยครับ mu 49 ครับติดเพราะว่า เมื่อกี้เสียงอะไร เรามาดูเก็บมุมนะครับของห้าสิบ พานเล็กๆนี่จะจะเก็บมุมได้สวยกว่านะครับ ดีกว่าสวยกว่าพานใหญ่นะครับ เพราะว่า พานใหญ่เนี่ยจะยาวกว่า แล้ว ช่องว่างของ ของผานเนี่ยจะเยอะกว่านะครับ ถ้าผานยาวกว่านะครับ ถ้าของ ห้าสิบกับสี่สิบเก้านี่โอเคนะครับ ยังพอไปได้แต่ถ้า ยาวผานเจ็ด ผานเจ็ดผานแปดอะไรเงี้ยผานเจ็ดขึ้นไปเนี่ยช่องว่างจะเยอะหน่อยนะครับ แบบเนี้ยตามมุมขนาดตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูห้าไอ้ mu สี่เก้าครับ ตัวนี้ก็ขึ้นขนาดแล้ว นี่ครับ การไถผัดออกนะครับ หรือว่าไถออกนะครับสาดออกนะครับ ก็จะปนข้างก่อน วันนี้ไม่ได้ร่วมทีมนะครับเพราะว่าไม่ว่างนะครับ งานก็น้อยแล้วครับทุกวันนี้ เปิดข้างยาวแท้ลูกพี่ เอ้ย สาดแรงเนี่ย ไม่เป็นไรครับถ้า สี่เก้าศาสตร์เองกลบเองได้ครับแต่ถ้า สี่เก้าศาสตร์แล้วห้าศูนย์ไปกลบก็ กลบไม่ถึงนะครับ อาจจะกลบไม่ถึงนะครับสี่ไอถ้าห้าศูนย์กลบ วันนี้มาดูคู่ครับผม คู่ ขี้ครับ คู่กับอีกหนึ่งเศษครับ แต่ไถเร็วมากครับเนี่ยไถ ดะนะครับ เกียร์สองครับเนี่ย โอ้อันนู้นหอนยาวมากครับ การเรทนะครับ ผมนี่อยากได้คืนเลยแต่ว่า ความแรงไม่ได้นะครับโบใหญ่ครับ เสียดายนิดหน่อยครับ เดี๋ยวค่อย ค่อยว่างกว่านี้งบเยอะกว่านี้ก็จะแต่งเอาใหม่ครับโบการเรทโบใหญ่ครับ ตอนนี้ก็จัดโบเล็กไปก่อน มันก็แพงครับ เน้นแรงไปก่อน เน้นกำลังไปก่อนอุบโลไอสองไฮแล้วครับ ไม่ต้องเค้นเครื่องมากนะครับตัวนี้ สองไฮเนี่ยถ้าหนึ่งไฮก็จะช้าไปหน่อย ก็จะเหมือนแบบ หนึ่งไฮก็จะสไตล์ ความเร็วก็จะประมาณเกียร์สองห้าศูนย์นะครับ การไถของทีมงานนะครับ สั้นๆนะครับ บีดดีมากครับตัวนั้น โคงซิ่งนะครับ เรามาดูทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าไปชม ห้าศูนย์หนึ่งแปด เทอร์โบนะครับ <laughs> ช่วงเริ่มก็จะวุ่นๆนิดนึงครับมาดูห้าสิบกลบร่องตรงนี้นะ จะกลบ จะกลบได้ดีไหมจะกลบได้ ว่าจะกลบเป็นยังไงบ้าง พูดถูกพูดผิดพูดถูกนะครับ เดี๋ยวดูสี่เก้าก่อน แปลกนะครับสี่เก้าแต่ว่าใหญ่กว่าห้าสิบนะครับ งงเลยครับห้าเจ็ดเนี่ย ใหญ่กว่าห้าใหญ่กว่าหกสองนะครับ งงครับ มาครับมาดูห้าสิบกลบครับ วิทยาศาสตร์ ถึงไหม ศาสตร์ถึงเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การตั้งฐานดีด้วยนะครับเนี่ย เออก็ศาสตร์ได้ดีเหมือนกันนะครับ แกน่าจะตั้งฐานได้ดีนะครับ ดูสี่เก้าครับผม ดูขี้ไถนะครับช่องไถ ไม่เหมือนกันนะครับไอ เรียกว่าอะไร ปล่องผานนะครับ ปล่องผานจะใหญ่กว่า ห้าสิบนะครับ ศาสตร์แรงมากครับ รอบนี้น่าจะพันห้ากว่านะครับพันห้าบวกเลยนะครับถ้า ห้าศูนย์เนี่ยถ้าสี่เก้าก็จะประมาณพันห้าไม่เกินพันห้าครับ ตั้งฐานได้ดีมากครับ การเหยียบเล่นด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ